เป็นใครไล่ยุงเหรอคะ
เรียกมาเรียก
<laughs>
มาดู
เออมืออ่อนไหมมืออ่อนเหมือนกัน
เรียกมาดู พอเรียกมาดูเราก็ต้องพูดขั้นแรกก็พูดสโลแกนก่อนอาชีพทุกอาชีพนะครับศาสตร์ลายมือช่วยท่านได้
อืม อืม
และวันนี้นะครับ
ต่อหน่อยวางแผนชีวิตด้วยลายมือ วางแผนชีวิตด้วยลายมือ
ครับ วิเคราะห์ด้วย
รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะทั้ง100 ครั้ง
ถ้าแพ้บ้างก็ดีนะ
<laughs> ใหญ่แพ้ดิ ใหญ่แพ้
นะฮะ เอาละครับ เข้าเรื่องแล้วครับ วันนี้นะครับพี่พัชนีอาจจะแสลงจิตใจเล็กน้อย
ไม่ค่อยแสลงอ่ะ
จิตใจอาจจะแบบ เพราะผมควักมาจากแบบ โอ้โห เช่นเดิมครับผมควักมาจากชุดหนังสือนี้
อืม
ซึ่งอาจจะทำร้ายจิตใจพี่พัชนี
อืม
เพราะ วันนี้เราจะพูดถึงคนที่ ฝ่ามือยาว
อืม
และนิ้วยาว
ค่ะ
ไอ้พูดแค่นี้มันก็ไม่ได้แสลงใจเท่าไหร่ มันไม่กระทบกระเทือนจิตใจอาจารย์พัชนีเท่าไหร่แต่ ในนี่นะฮะในหนังสือนี่ครับ มันระบุออกมาครับ เขียนไว้ว่า คนที่ฝ่ามือยาวนิ้วยาวเป็นคนใช้สมองทำงาน
อืม
ไม่ใช้แรงงาน
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ฝ่ามือยาวนิ้วยาวพี่พัชนีนะครับ สั้นครับ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเอามันกระทบกระเทือนจิตใจไหมเนี่ยเขาบอกใช้สมองทำงานเนี่ย
ได้ ไม่กระทบ โอเค
มันด่าอาจารย์เราได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
อ้าว
นะคะ อ่ะ
ครับ
นะคะดูในรูปนะคะ
ครับ
ฝ่ามือยาวนะคะ ฝ่ามือก็หมายถึงตรงนี้
นะ
นิ้วยาว
นิ้วยาวทั้งฝ่ามือยาวนิ้วยาวอีก
นะคะ มือในลักษณะนี้ถ้าเป็นมือสปริงหรือค่อนข้างแข็งอันนี้เราจะไม่พูดเส้นสายในลายมือนะ
ครับ ครับ
มือในลักษณะนี้ ให้ไปทำไร่ ให้ไปขุดดิน ให้ไปทำงานคู่กับลูกน้อง
ครับ
ไม่เอา
<laughs>
นะคะให้มาทำไร่นะให้มาขัดห้องน้ำนะคะให้มาฟักน้ำตาลปี๊บขายให้มาทำนู่นทำนี่ไม่เอาคนในลักษณะนี้จะใช้สมองในการทำงานถ้าเป็นฝ่ามือค่อนข้างแข็ง
ครับ ครับอ๋อ
นะคะแล้วเด็กที่เรียนมาเนี่ยในลักษณะนี้ถ้ารู้ว่าลูกใครฝ่ามืออย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะเป็นช่างฟิตช่างอะไรเนี่ยมองว่ายาก
อ๋อ
นะคะถ้าลายมือเขานั่นจะต้องไปในลักษณะของการบริหาร นะคะหรือไปเรียนทางแนวการ
อ๋อ
marketing การตลาดอะไรไปในลักษณะนั้น
อันนี้มีประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่เลยนะ
ใช่ค่ะ
พอเห็นมือของลูกลักษณะนี้
แต่ว่าเห็นมือนะเป็นจุดหนึ่งและถ้าเห็นเส้นยิ่งไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ อ๋อ
นะคะแต่เมื่อกี้พี่ไม่น้อยใจที่คุณเก่งบอกว่า
นั่น
ฝ่ามือสั้น ไม่ใช้สมอง
นี่ดิเห็นไหม
อันนี้ไม่จริง
อ้าว
นะคะ อาจารย์จิรพัฒน์
อืม
ทำงานเป็นนักวิจัยก็ฝ่ามือสั้น
เออใช่แกสั้นนิดเดียวผมจำได้
นะคะ มือสั้นเนี่ยจะพบทั้งแพทย์ ทั้งวิศวะอะไรก็ได้
เออใช่
คือคนในลักษณะนี้ใช้ทั้งสมองแล้วลูกน้องทำก็ลงไปทำด้วย
อ๋อสั้นนี่ก็ใช้สมองเหมือนกัน
อ้าว
มันไม่ได้แปลว่าตรงกันข้ามนะครับบางคนเข้าใจผิดไง
สั้น แต่อันนี้จะใช้การบริหารอย่างเดียวเป็นหลักแต่มือสั้นเนี่ยมันลุยทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อลุยด้วยขาลุยด้วย
ค่ะ
อ๋อ
นะคะเป็นขาลุยด้วยแล้วก็บริหารด้วย
อืม
คือลูกน้องทำกูทำ
อื
เข้าใจใช่ไหมคะ
ม ใช่ผม
คุณสังเกตถ้าคุณหมอคนไหนมือสั้นคุณหมอคนนั้นจะขยัน
อ๋อ
เป็นเขาเรียกว่ามือคนขยัน
ที่สั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สั้นมันหาเรื่องเหนื่อยไง มันอดไม่ได้เป็นคนที่อดไม่ได้เห็นใครทำก็ต้องเข้าไปทำ
เออ อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ
สั้นมันขยันขันแข็งได้ซ้ำ
มันอยู่เฉยไม่ได้
มันอยู่นิ่งไม่ได้มันต้องกระดุกกระดิกดุกดิกดุกดิก
ค่ะ เป็นประมาณนั้น
อ๋อ
นะคะ
การดูลายมือของอาจารย์พัชนีนะครับ
อันนี้ยังไม่เข้าถึงเส้นนะถ้าเข้าถึงเส้นมันจะลึกกว่านี้เอาว่าพื้นฐาน
ครับแล้วก็พอปุ๊บมันจะต้องดูเป็นองค์ประกอบเป็นภาพรวมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นบางคนอันนี้ยาวสั้นยาวแต่ว่าเป็นปรากฏว่า เส้นหยาบขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะเส้นหยาบเส้นหยาบก็หมายถึง
ผิวหนัง
คุณนะคะเป็นคนบริหารวางแผนได้ไม่ลุยแต่เส้นหยาบก็ต้องแยกออกไปเส้นหยาบก็คือ ทำไม่เรียบร้อย
อ๋อลองผิวหนังหยาบใช่ไหม
บริหารจริงแต่ไม่เรียบร้อย
นะฮะก็ต้อง
นะคะต้องดูความละเอียดเข้ามาแต่ส่วนมากฝ่ามือยาวเนี่ยส่วนมากเส้นจะละเอียด
ดู นะ
นะคะ
นี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็เน้นตรงที่ว่ามือยาวมือสั้นมืออะไรพวกนี้นะฮะแต่ทุกอย่างนะครับต้องดูเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ต้องดูแล้วสำคัญที่สุดหัวใจไอ้นี่เป็นพื้นฐาน
ครับ
นะคะคือในภาพรวม
ใช่
นะคะซึ่งเราจะเรียน2วันแรก
อืม
แต่ว่าหัวใจคือต้องเจาะเข้าไปในจุดอายุเลย
อ๋อ
ต้องเจาะเข้าไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องการมีอาชีพนะคะในลักษณะของวิชาชีพใช้ได้ตลอดชีวิตและไปได้ทั่วโลกนะคะวันที่8นะคะ มกรา 8 9 เป็นอาทิตย์แรก4อาทิตย์จบค่ะนะคะแล้วประชาสัมพันธ์ไปถึงท่านที่ได้สมัครไว้แล้วท่านมาใช้สิทธิ์ของท่านนะคะ
อืม
ขอเชิญได้ค่ะสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรับเพียง20 ถึง 25 ท่านไม่เกิน ขอให้ทุกท่านโชคดีหมดเวลา
ครับ
นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ